เราจะมาพูดถึงยักษ์ใหญ่แห่งวงการกบกัน
เป็นกบชนิดที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกเลย
อะไรที่เล็กกว่าปากของมันเนี่ยมันก็กินหมดนั่นเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการ
ซูรู้ สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของกบกัน หลายๆคนอาจจะคิดว่ากบเนี่ยตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักเนาะ รวมถึงเป็นอาหารด้วย ในคลิปนี้ลืมไปได้เลยสำหรับเจ้ากบตัวเล็กนะ เราจะมาพูดถึงยักษ์ใหญ่แห่งวงการกบกัน กำลังเป็นที่นิยมเลี้ยงในขณะนี้ด้วย แล้วก็หลายๆบ้านอาจจะมีเลี้ยงติดบ้านอยู่ด้วยนะคะ
แล้วเคยสงสัยกันหรือเปล่าว่าเจ้ากบยักษ์ที่นิยมเลี้ยงนี้เนี่ยเขามีแหล่งกำเนิดอยู่ที่ไหน วันนี้รายการ Zoo Ru ของเราเนี่ยก็จะพาไปรู้จักกับเจ้ากบยักษ์ชนิดนี้กันไปกันเลย
แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะฮะในที่สุดครับลูกค้าก็เข้าแล้วคลิปนี้ครับเรามาแนะนำสติกเกอร์ไลน์น่ารักน่ารักครับเป็นสติกเกอร์ไลน์จากครอบครัวสวนสัตว์นครราชสีมาสามารถเข้าไปโหลดกันได้แล้วครับในวันนี้ฮะในราคา50เหรียญหรือว่าประมาณ30บาทเท่านั้นเองครับก็จะได้สติกเกอร์ไลน์น่ารักน่ารักแบบนี้ไปใช้งานกันแล้วและอย่าลืมนะครับมาเป็นครอบครัวสวนสัตว์ด้วยกันนะครับ
กบที่เราจะพูดถึงก็คือเจ้ากบ bullfrog เจ้ากบ bullfrog เนี่ยก็จัดเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกหรือว่าที่เราเรียกกันว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำแล้วก็เป็นกบชนิดที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกเลย จริงๆแล้วเจ้ากบ bullfrog เนี่ยมันมีอยู่หลายที่ตามถิ่นที่อยู่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น American bullfrog African bullfrog India bullfrog
และก็มีอีกหลากหลายเลย ซึ่งก็จัดว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจของประเทศเขาเลย
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเจ้ากบ African bullfrog กัน กบ African bullfrog มีถิ่นกำเนิดที่ทวีปแอฟริกาตั้งแต่แอฟริกากลางไปจนถึงแอฟริกาใต้ มีลำตัวสีน้ำตาลปนเขียว บริเวณส่วนหัวมีสีเขียวเคลือบน้ำตาล ขาทั้งสี่เนี่ยก็มีลายสีน้ำตาลดำ ขาหลังมีลายขวาง ลำตัวอ้วน ข้างท้องมีลายน้ำตาล ใต้ท้องเป็นสีขาว ผิวหนังส่วนใหญ่จะเรียบ แล้วก็มีบางส่วนที่ขรุขระ ความแตกต่างระหว่างตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยก็ดูง่ายๆเลย ตัวผู้ก็จะมีวงแก้วหูใหญ่กว่าตา อยู่ทางด้านหลัง ลำตัวจะมีสีเข้ม บริเวณใต้คางจะมีสีเหลืองปนเขียวอย่างชัดเจน และตัวผู้เนี่ยเขาก็จะมีขนาดใหญ่กว่าด้วย
กบ African bullfrog นะครับจะโตพร้อมที่จะผสมพันธุ์เนี่ยเมื่ออายุประมาณ 12-18 เดือนด้วยกันนะมีขนาดประมาณ 8-10 นิ้วเลยนะครับและหนักเกือบ3 กิโลกรัมครับในช่วงฤดูผสมพันธุ์นะกบตัวผู้เนี่ยจะส่งเสียงร้องเพื่อหาคู่นะครับเสียงร้องนั้นน่าจะคล้ายๆกับเสียงวัวนั่นเองจึงเป็นที่มาของคำว่า bullfrog ครับหรือว่ากบวัวนั่นเองฮะ เมื่อเจ้ากบผสมพันธุ์กันเสร็จแล้วก็จะมีเจ้าตัวน้อยนะหรือที่เรารู้จักกันก็คือลูกออสนั่นเองออกมา ตัวผู้เนี่ยจะรับหน้าที่เป็นผู้ดูแลเจ้าลูกน้อยต่างๆนี้นะครับและเมื่อแหล่งน้ำที่ลูกอ๊อดอาศัยอยู่นั้นเหือดแห้งลงเจ้ากบ African bullfrog เนี่ยก็จะใช้ขาหลังที่มีขนาดใหญ่ขุดดินให้แหล่งน้ำที่ลูกอ๊อดอยู่นั้นนะเชื่อมต่อกับแหล่งน้ำที่มีขนาดใหญ่กว่าเพื่อให้ลูกอ๊อดเนี่ยอยู่รอดนะครับโดยมันสามารถทำทางน้ำยาวได้ถึง 18 เมตรกันเลยและมันจะดุร้ายมากๆเมื่อมีภัยคุกคามลูกๆของมัน มันจะใช้นะหัวพุ่งชนเหมือนกับวัวเพื่อขับไล่ผู้บุกรุกนั่นเองครับ กบ African bullfrog ได้กลายเป็นสัตว์เลี้ยงของผู้ที่นิยมเลี้ยงสัตว์แปลกนะครับโดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยด้วยความที่รูปร่างใหญ่โตกว่ากบทั่วไปแล้วก็มีพฤติกรรมการกินแบบไม่เลือกด้วยครับแบบโหดๆสะใจวัยรุ่นแน่นอนมันเลยเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะของคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์พวกนี้ครับและในขณะที่กินนะพวกมันเนี่ยก็ไม่สนด้วยนะครับว่าที่เข้าไปในปากเนี่ยจะเป็นพวกเดียวกันหรือไม่ และบางครั้งก็มักเป็นสัตว์ที่ไม่ได้อยู่ในเมนูปกติของพวกมันเช่นมันกินตะขาบแมงป่อง หนู หรือแม้กระทั่งงูที่ล่ากบขนาดเล็กก็เป็นอาหารของมันนะครับพูดง่ายๆเลยนะฮะอะไรที่เล็กกว่าปากของมันเนี่ยมันก็กินหมดนั่นเอง และด้วยความที่มันใหญ่โตกว่ากบไทยครับมันจึงอาจสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่จะก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมได้ในอนาคต เนื่องจากพวกมันนะจัดว่าเป็นกบที่อดทนต่อสภาพแวดล้อมต่างๆรวมถึงขยายพันธุ์ได้รวดเร็วอีกต่างหาก ทั้งสามารถกินได้ไม่เลือกไม่ว่าจะเป็นกบนะเขียดขนาดเล็กครับลูกปลาแล้วก็สัตว์ชนิดอื่นๆเพราะฉะนั้นนะฮะผู้เลี้ยงครับจึงไม่ควรปล่อยลงสู่ธรรมชาติครับเพราะจะทำให้สัตว์ขนาดเล็กๆเนี่ยในระบบนิเวศนั้นๆนะครับสูญพันธุ์ได้ ส่วนประเทศไทยมีการนำเข้ามาเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์เนี่ย10 กว่าปีแล้วนะ แต่มักจะเลี้ยงเป็นสัตว์สวยงามมากกว่าครับและไม่ค่อยนิยมกินเพราะว่ารสชาติเนี่ยไม่อร่อยแถมมีราคาแพงกว่ากบนาบ้านเราอีกด้วยครับ
ประเทศไทยของเราก็มีสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกประเภทเดียวกับเจ้า African bullfrog ให้เห็นอยู่มากมายเลย วันนี้นะคะ Zoo Ru ก็จะพูดถึง 3 ตัวที่ทุกคนคุ้นเคยเป็นอย่างดี ตัวแรกก็คือกบนะคะ กบที่นิยมเลี้ยงและนำมาประกอบอาหารได้แก่กบนา ซึ่งจะพบได้ทั่วไปตามทุ่งนาหรือแหล่งน้ำขังในทุกภาค กบชนิดนี้จะเป็นกบขนาดกลาง ออกไข่เยอะ เลี้ยงง่าย โตเร็ว ให้เนื้อเหนียวนุ่ม แล้วก็มีรสชาติอร่อย กบนาเนี่ยมีอายุได้มากกว่า 5 ปี เขาจะมีฟันด้วยนะ ฟันของเขาจะเป็นลักษณะเล็กๆ หยักๆนะคะ ไม่แหลมคม กบเนี่ยจะมีอวัยวะที่ทำหน้าที่เป็นกล่องเสียง ทำให้กบร้องเสียงดังก้องเลย ในช่วงผสมพันธุ์เนี่ยก็จะมีเสียงอบอบเป็นจังหวะ ใช้เพื่อเรียกหาคู่ผสมพันธุ์ ซึ่งจะได้ยินบ่อยในช่วงต้นฤดูฝน แต่ถ้าหากตกใจกลัว เช่นเขากำลังจะถูกงูกิน หรือกำลังจะถูกจับเนี่ย เสียงร้องของเขาก็จะเป็นเสียงแหลมเลย ตัวต่อไปตัวที่2ก็คือคางคก คางคกเนี่ยสามารถพบได้ทั่วไปทั้งบริเวณชุมชนตามป่าไร่นา เป็นสัตว์ที่ไม่นิยมนำมารับประทานเนื่องจากมีพิษที่สามารถทำให้เสียชีวิตได้ด้วย คางคกที่เราพบเห็นเนี่ยเรียกว่าคางคกบ้าน ตัวผู้จะมีขนาดเล็กกว่าตัวเมียเกือบเท่าตัวเลย มีลิ้นเรียวสั้นสามารถยืดหดใช้จับกินเหยื่อได้เหมือนกับกบ เขาจะมีดวงตากลมใหญ่นะคะ ถัดจากหางตาเหนือขาหน้าเนี่ยจะมีลักษณะนูนขึ้นเล็กน้อย นั่นก็เป็นที่อยู่ของต่อมพิษหรือต่อมพาโรติด ที่เป็นต่อมที่ใช้สร้างสารพิษที่มีลักษณะเหมือนน้ำนมนะคะ สีขาวๆ เมื่อคางคกถูกรบกวนหรือถูกจับ หรือถูกสัตว์อื่นคาบกัดเนี่ย เขาก็จะปล่อยสารพิษจากต่อมพิษเนี่ยกระจายไปตามเส้นต่อมพิษ แล้วก็ออกสู่บริเวณผิวหนังด้านบนนั่นเอง พิษนี้นะคะจะมีฤทธิ์ทำลายระบบประสาท ระบบการหายใจ หากพิษเข้าสู่ร่างกายด้วยการกินเนี่ยจะทำให้เสียชีวิตได้ หรือหากเราไปสัมผัสผิวหนังก็จะเกิดการระคายเคืองหรือแสบร้อน โดนตาก็อาจจะทำให้ตาบอดได้ คนไทยในบางท้องถิ่นเนี่ยก็มีการนำคางคกมาบริโภคนะ แต่ถ้าหากเขาไม่มีการนำต่อมพิษหรือเนื้อเยื่อบริเวณด้านหลังออกเนี่ย ก็จะทำให้เสี่ยงต่อการได้รับพิษและเสียชีวิตได้ค่ะ ตัวที่3ก็คืออึ่งอ่างนั่นเอง อึ่งอ่างเนี่ยจะพบกระจายทั่วไปในป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณรวมไปถึงชุมชนที่อยู่อาศัยของมนุษย์เลย อึ่งอ่างจัดเป็นอาหารป่าชนิดหนึ่งที่นิยมรับประทานมากในเกือบทุกภาค ซึ่งนิยมนำมาปิ้งย่าง ต้มยำ หรือผัดเผ็ด รวมถึงแปรรูปเป็นปลาร้าอึ่ง อึ่งอ่างบ้านหรืออึ่งยางเป็นชนิดที่พบมากที่สุดแพร่กระจายอยู่ทั่วประเทศเลย และก็เป็นชนิดที่พบเห็นได้มากตามที่อับชื้นบริเวณบ้านเรือน ลำตัวจะมีขนาดปานกลางถึงใหญ่ ผิวลำตัวมีตุ่มเมือก ตุ่มนี้จะปล่อยเมือกหรือยางเหนียวลื่นออกมาเมื่อถูกคุกคาม หรือหากจับเนี่ยจะรู้สึกได้ว่ามียางเหนียวลื่นออกมาเป็นจำนวนมาก การป้องกันตัวของอึ่งเมื่อมีภัยหรือถูกคุกคามจากสัตว์อื่นเช่นงูหรือตะขาบเนี่ย ก็จะป้องกันตัวเองด้วยวิธีการพองตัว สูบลมเข้าไปในท้อง พร้อมขับเมือกเป็นยางเหนียวออกมา ทำให้การจับหรือคาบของสัตว์อื่นมีการลื่นไหล อึ่งก็จะสามารถสลัดตัวออกมาได้ง่าย
ก็จบลงไปแล้วกับเจ้ากบยักษ์จอมเขมือบที่ได้รู้ที่มาของชื่อถิ่นที่อยู่อาศัยของเจ้ากบยักษ์ว่ามาจากไหน รวมถึงการกินของมันกันไปแล้ว เพราะฉะนั้นผู้ที่เลี้ยงเจ้ากบชนิดนี้อยู่ก็อย่าปล่อยเขาไปสู่ธรรมชาติเด็ดขาดนะคะ
แล้วคลิปหน้านะคะ ถ้าใครอยากรู้เรื่องสัตว์ชนิดไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลย ในตอนหน้านะก็อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดไหน แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมชวนเพื่อนมาดู แล้วก็มากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ก่อนจากกันคลิปนี้ครับก็อย่าลืมนะสติกเกอร์ลายน่ารักน่ารักนะครับของครอบครัวสวนสัตว์นครราชสีมานะครับฝากสติกเกอร์น่ารักน่ารักนี้ไว้ด้วยนะครับไว้ในซอกใจของท่านนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ Zoo Ru.